สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับการกำหนดโครงสร้างรายวิชาและบันทึกเวลาเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการบันทึกผลการประเมินรายวิชา หรือว่าการกรอกคะแนนนักเรียนนั่นเองนะครับ ก็ขอให้คุณครูนะครับล็อกอินเข้ามาและเข้ามาในแถบงานวัดผลและประเมินผลเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่บันทึกผลการประเมินรายวิชานะครับ ก็เลือกเป็น ภาคเรียนนะครับ ถ้าเป็นประถมก็จะเป็นภาคเรียนที่ศูนย์นะครับ และเลือกชั้นเรียนนะครับ เลือกวิชานะครับ หลังจากนั้นก็จะพบเจอกับ โครงสร้างที่เราได้กรอกเข้าไปในโครงสร้างคะแนนของเรานะครับ ข้อ หนึ่ง สิบ คะแนน ข้อ สอง สิบ คะแนน ข้อ สาม สิบห้า คะแนนก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของวิชาของคุณครูนะครับ และทำการกรอกข้อมูลของนักเรียนไปแต่ละคนเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ธนพงศ์นะครับ สมมุติว่าถ้าผมกรอกข้อมูล สิบ คะแนน แต่ผมกรอกได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น สาม คะแนนเนี่ย ตัวเลขจะกลายเป็นสีแดง จะบ่งบอกให้เราเห็นว่านี่คือนักเรียนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินใน ตัวชี้วัดนี้นะครับ แต่ถ้าบังเอิญว่าคุณครูไปกดผิดนะครับ อาจจะกดเกินขึ้นไปแบบนี้เช่นกันนะครับ คะแนนมี สิบ คะแนน แต่กรอกขึ้นไป ยี่สิบ คะแนน หรือ สิบเอ็ด คะแนนก็แล้วแต่นะครับ ตัวอักษรก็จะกลายเป็นสีแดงเช่นกันนะครับ ก็ให้คุณครูได้ตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ ทำคะแนนนะครับ กรอกคะแนน ผ่านเกณฑ์การประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ สมมุตินะครับ นะครับ เกรดก็จะกลายเป็น ผลการเรียนก็จะกลายเป็นการคำนวณให้เรานะครับ ก็คลิกคำว่าคำนวณเกรดนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ และกดบันทึกเกรด เพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลของนักเรียนก็จะเข้าไปในระบบนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเข้าไปดูผลการเรียนของตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ของโปรแกรมนี้ได้นั่นเองนะครับ สำหรับการบันทึกคะแนนก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการ ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณครูจะประเมินด้วยความรวดเร็วคือกดดีเยี่ยมตรงนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนคนใดที่คุณครูคิดว่า ไม่ได้ดีเยี่ยมก็ใส่นะครับตัวเลขลงไปนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของครูผู้สอนทุกท่านนะครับ เมื่อทำการกรอกคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดคำว่าบันทึกคุณลักษณะ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ เมื่อมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้แล้วแสดงว่าเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกดโอเคได้นะครับ หลังจากนั้นก็คือการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะครับ ก็เช่นกันนะครับ มีปุ่มให้ดีเยี่ยมตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าคุณครูคนไหนที่ต้องการที่จะลดหลั่นคะแนนนักเรียนลงตามความเหมาะสมนะครับ ก็สามารถมาคลิกแล้วก็พิมพ์นะครับอ่ะถ้าเกิดพิมพ์เกินนะครับ นี่ยกตัวอย่างเช่น การพิมพ์คะแนนเต็มสาม ผมพิมพ์ไป ห้า กับ สี่ ตรงนี้นะครับ คะแนนก็จะขึ้นเป็น error แบบนี้นะครับ ก็โปรแกรมก็จะฟ้องเราขึ้นมานะครับ เราก็ต้องกรอกให้ถูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หลังจากนั้นก็ บันทึกผลการอะนะครับ บันทึกผลการให้คะแนนนี้นะครับ แล้วกดโอเค ส่วนการกรอก Fast Score หากคุณครูมีการกรอกประเมินผลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง Fast Score ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีการกรอกคะแนนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นคุณครูไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกที่ Fast Score นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผลการเรียนนักเรียนก็จะเป็นการกรอกคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ